ครับ
ค่ะวันนี้น้องแกนก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องป๊อปคอร์นนะคะ
อ่าถูกต้องเลยครับไงวันนี้เราก็ไปเดินสยามพารากอนมานะ
ใช่
แล้วเราก็ไปเจอร้านป๊อปคอร์นร้านหนึ่งนะครับก็อยากจะมาลองชิมดูว่าเป็นยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็เป็นยี่ห้อของกาเรตเนาะเขาเรียกว่าเป็นป๊อปคอร์นไฮโซนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองมาให้ดูกัน
ไงล่ะค่ะ
นี่แบบนี้ครับป๊อปคอร์นกาเรตนะครับถุงก็บ้านๆนะครับนี่แบบนี้ น้องแกนอยากกินก็
ไม่ชอบถุง
ลองกินดูอ่ะเนี่ยขนาดเนี้ยร้อยห้าสิบอันนี้คือขนาดเล็กสุดเลยนะ
ค่ะ อันนี้คือกระดาษเล็ก
อันนี้รสอะไร Organ เนี่ย
อันนี้รสคาราเมลค่ะ ที่หนูสั่งมาหนูชอบกินรสคาราเมลมากเลยนะคะ
อืมอ๋อรสรสคาราเมล อ่า
แต่ทีนี้ตอนก่อนจะกลับอะป้า หนูเดินไปเห็นป๊อปคอร์นที่หน้าโรงหนังอะค่ะ
เออ อ่าอ่า
ถังใหญ่เบ้อเร่อเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ๋อเป็นป๊อปคอร์นเมเจอร์ที่สยามพารากอนนะ
แต่เนี้ยต่อแถวยาวมากเลย
เออเราก็มาลองมาดูว่าเออเปรียบเทียบกันว่าเป็นยังไงโอ้แต่ถังใหญ่นะครับ นี่ครับนี่แบบนี้ครับนี่
ว้าวใหญ่มากๆเลยค่ะ
อันนี้มันมีสามรสชาตินะครับผมมันจะมีรสชาติเค็ม แล้วก็หวานแล้วก็ชีสนะ
ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ๋อนี่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ห่าง อันนี้กับอันนี้ห่างกันแค่สี่สิบบาท โอ๊ยป้ามันบังหน้า
อ่า
ห่างกันแค่สี่สิบบาทเองค่ะ
อ่าใช่
ดูสิคะ ดูว่ามันต่างกันขนาดไหน
เออมันก็ ค่อนข้างที่จะต่างกันอย่าง <laughs> เห็นได้ชัดเลยนะ
ค่ะ
โหนี่แทบจะกระโดดลงไปได้เลยนะเนี่ยอืมกระโดด
แต่ทีนี้ก็ยังไม่พอนะคะ น้องแกนก็ไปเจอป๊อปคอร์นที่ร้านสะดวกซื้อชื่อยี่ห้อโตโร่ซื้อห่อละยี่สิบบาทเองค่ะ นี่ค่ะ
โอ้เจ๋วเลย
ก็รสคาราเมลเหมือนกันค่ะ เพราะส่วนตัวน้องแกชอบกินรสคาราเมลค่ะ
อืม
ก็จะมาเปรียบเทียบดูนะคะ ว่ามันต่างกันยังไงค่ะป๊อปคอร์นที่แพงมากจนถึงราคากลางๆแล้วก็ราคาถูกสุด
อืม
มา
อาจจะเริ่มจากไหนก่อน Organ
เราจะเริ่มจากอันเล็กสุดแล้วก็ราคาราคาแพงสุดนะคะ
อืม อ่าเริ่มจากราคาร้อยห้าสิบบาทก่อนแล้วกัน
ค่ะ โอเค
อ่ะแกนบอกดิ
อุ๊ย อุ๊ย ดูแพ็กเกจสิคะ สวยมากเลยค่ะ นี่
โอ้ดูห่อห่อจะมิดชิดจริงนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็บอกมีการนี่ด้วยนะมีการเคลมเนี่ยนะถ้าเกิดสมมุติว่ารสชาติมันผิดเพี้ยนนะสามารถเอาไปเคลมได้นะต้องกินห้ามเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าต้องอยู่ในเนี้ย
ทำไมอ่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกินได้ประมาณสามชิ้นนะ <laughs> อาจจะมากกว่านั้นอ่ะโอเคแกะง่ายมากเลยดูเนี่ย มันสามารถ
ตัวตัวสั่น
แกะแล้วเก็บไว้กินได้อีกนะเนี่ย มันสามารถพับเก็บแล้วกินได้อีก
โอ้ สะดวกมากเลยค่ะ
โอเคอยู่แพ็กเกจของเขา ห่อเป็นไอ้สมุนไพรโบราณเลย นะฮะ อ่ะลองชิมดู
เฮ้ย คือลูกกลมสวยมากเลยค่ะทุกคน
อืม อืม อือหือ
อืม
เป็นไง
อร่อยค่ะ
อืม กรอบสนั่นกระโหลกชะโงกรูเงา เออ กรอบไหมลูก
กรอบค่ะ อืม มันไม่ติดฟันด้วย
รสชาติหวาน หอมนุ่มเนย
อืม ใช่ค่ะอืมอร่อย
อ่าหอมนุ่มเนยนะ กรอบ ป๊อปคอร์นนี่กรอบ อืม แล้วแกน่ะ
หนูของหนูเหรอ ก็เหมือนของป๊าเลยค่ะ
อืม
หนูก็กินแบบ อืม ละมุนนุ่ม อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
ละลายด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ติดฟันด้วยนะคะ
โอ้ละลายเลยเหรอ อืม
ก็หนูรู้สึกว่ามันแบบปานกลางๆนะคะ หวานปานกลางๆค่ะ
อืมแต่ป้าว่าถ้ากินไปนานๆเนี่ยป้าว่าค่อนข้างหวาน
อืม
อาจจะค่อนข้างเลี่ยนได้
เก็บไว้กินดีกว่า
ใช่กินแต่ทีละน้อยนะฮะ ต่อไปก็นี่เลย
ว้าว
อืมเนี่ยฮะ
นี่นะคะ ป๊อปคอร์นจากโรงหนังค่ะ
อ่า จากหน้าโรงหนังนะครับ อ่ะ มา เอารสหวานก่อนนะ จะมีรส
รสหวานก่อนดีรสหวาน
อ่าเริ่มเริ่มรสหวานก่อนนะครับ มันจะมีอยู่สามรสด้วย
หวานนะคะ รสหวานนะคะ
อืม อืม อืม
หิวน้ำจังเลย กินไปเรื่อยๆ
อืม รสหวาน
อ๋อ หวาน
อืม ก็ เป็นไงบ้าง Organ
อะไรนะคะ
อืม รสหวาน
อืมหวาน หวานแล้วก็ติดเค็มด้วยเพราะเนี้ยนี่แหละ
เนาะมันผสมกันเนาะ แต่แต่ถามว่ามันไม่ก็ไม่หวานมากนะ
ค่ะ
ก็มีความกรอบ ความกรอบแล้วก็ความมันละลายในปากมากกว่า เพราะว่า เนื้อเนื้อป๊อปคอร์นมันอะเนื้อแป้งมันอะมันค่อนข้างน้อยกว่า
อือฮึ
แล้วมันจะมีความกรอบเบากว่า มันสามารถกินได้ทีละเยอะๆใช่ไหมถามว่าเทียบความอร่อยกันนะ Organ ชอบแบบไหนมากกว่ากันนะ
ชอบแบบอันแรกมากกว่ากันค่ะ
เหรอแต่แต่ส่วนตัวป๊าป๊าชอบอันนี้มากกว่า
โอ้ปะเงี้ยปะก็กินทั้งวันเลยดิ
มันมันกินได้เยอะไงมันกินได้เยอะกว่าอันนั้นมันกินแบบอาจจะกินได้พอเยอะมันจะเกิดอาการเลี่ยนไงใช่ไหมอันนี้มันก็หวานไม่มากเท่าไหร่ถือว่าก็หอมอร่อยดีนะ อืมเนี่ยเห็นนะ โอเค
อันนี้มันอันนี้มันหอมมันเหมือนแบบ
งั้น เออมันหอมอ่ะ
มันมีกลิ่นแบบ กลิ่นทอดป๊อปคอร์นหรืออะไร
เออมันกลิ่นแบบมันมีกลิ่นป๊อปคอร์นที่คุ้นเคยมากกว่านะครับมันก็เป็นแบบ ไม่รู้ดิมันก็หอมอ่ะ มันหอมป๊อปคอร์นอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะ อืม Organ อ่ะว่าไง
ก็มันก็หวานหวานอร่อยดีค่ะ
อืม มันก็หอมนะมันหอมนะ
ก็ได้ ก็ได้อยู่แต่มันติดฟันหนูอะ
อืมหอมอ่ะไปเลย
ไปเลยวู้
อ่าสุดท้ายนะครับ
นี่นะคะ อันสุดท้ายราคายี่สิบบาทค่ะ
นะโตโร่นะฮะ
ค่ะอุ้ย เราโลแกะกันเลย
มาแกะเลยดีกว่ามา แกะยาก
มันแกะยากมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะยี่ห้อเนี้ย
เออให้ฉีกอย่างนี้เลย
โอ้ฉีกเหมือนหนูเลยป้า
อืม อ๋อรสคาราเมลเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แต่ทรงอันนี้มันจะค่อนข้างกลมเหมือนกับอันแรกนะครับเหมือนของกาเรตคล้ายๆทรงมันจะกลมคล้ายๆกันแต่มันจะเล็กกว่า
กลมๆแต่วันยี่สิบบาท
นะครับถูกกว่าด้วยลองมาชิมดู อืม
อ
อืมก็ไม่ธรรมืดานะเนี่ย
ม อร่อย
อืม มันไม่ค่อยเลี่ยนนะ
เฮ้ยดูดู ดูรูปสิสวยมาก
อืม ถือว่าก็ไม่เก๊อ่ะไม่เก๊ หอมนุ่มคาราเมลนะครับ
อือฮึ
ถือว่าก็อร่อยทุกๆทั้งสามอันเลยนะ
หวาน หวานอร่อยมากเลยค่ะ
อืมถือว่าอร่อยทั้งสามอันเลย
อือฮึ
มันมีความหอมของ เนยคาราเมลนะครับ
หนูว่ามันเหมือนกับอันแรกเลยค่ะ
อ่าเหมือนกับอันแรกใช่ไหมแต่แปลว่ามันความหวานมันเบากว่ามัน
อือฮึ
อ่ะเทียบกับอันแรกไหนอร่อยกว่ากัน
ถ้าเทียบกับอันแรกเหรอ
ยังไงก็อันแรกอยู่ดีค่ะ
อ่า อันแรกอร่อยกว่าความคาราเมลมันมีกลิ่นรสชาติที่จะเข้มข้นอ่าอันนี้ก็จะอาจจะจางหน่อยแต่ถามว่ากินอันแรกไปเรื่อยๆเนี่ยจะรู้รู้สึกเอียน อ่าแต่อันนี้มันก็จะกินได้เยอะหน่อย
เอียนยังไงเหรอคะป๊า
ก็คือเหมือนกับว่ารู้สึกกินแล้วมันหวานเกินอ่ะหวานจนเลี่ยนอ่ะอืมนะ
มันหวานจนเลี่ยน
หวานจนเลี่ยน
เลี่ยนแบบไม่เอาเหรอ
ฮะ
เลี่ยนแบบไม่เอาเหรอ
อืมเนี่ยแบบโอ้ยพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กินเยอะๆไม่ได้อ่ะเนี่ย
อืม
Organ ก็ต้องถามหาน้ำแหละ
เนี่ยกินเยอะๆเนี่ย ไม่ดีนะครับเพราะว่าจะทำให้ อ้วนนะครับพวกนี้
หอมขยะเหรอ
อืมมันก็ไม่ใช่ขยะนะครับถามว่านี่เขาวิจัยมาแล้วนะ Organ ป๊อปคอร์นเนี่ยเขาถือว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อลำไส้ของเราเหมือนกันนะช่วย
อ้าว
ระบบลำไส้ขับถ่ายดีเหมือนกันนะป๊อปคอร์นเนี่ย
แต่ว่าต้องกินเป็นรสดั้งเดิม
อ่าจะต้องกินรสดั้งเดิมแต่ต้องกินเป็นรสอ่ารสรสเค็มอ่ะอ่า
ไม่ต้องรสเค็มรสดั้งเดิมรสที่มันเคย
รสดั้งเดิมเลยรสเนยรสอ่ารสดั้งเดิมของเขาอ่ะอืม ต้องกินเป็นรสดั้งเดิม
ที่มันรสชาติอ่ะหนูไม่ชอบกินรสดั้งเดิม
ถึงจะมีประโยชน์ที่สุดนะ ก็ โอเค
โอเคงั้นเราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าเราจะให้คะแนนโหวตป๊อปคอร์นอันไหนกันดี
อืม อ่ามาอันดับหนึ่งนะ
อันดับหนึ่งค่ะอันดับหนึ่งหนูว่าเป็นอันนี้ค่ะ
อ่ะ อ่า โอ้อันดับหนึ่งปะอันนี้เลย
เออ
อ่าต่อไปอ่ะ
ทั้งวันกินทั้งวัน
อันดับสอง
อันดับสองก็อันนี้ค่ะ
อันดับสองของป้าอ่ะอันนี้
<laughs>
อ่า
อันดับสามก็อันนี้
อืม เหรออันดับสามป้าอันนี้ดีกว่าเออถ้าดูรวมแล้วนะ
อันนี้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 
ถามว่านี้อร่อยกว่าไหมก็อร่อยกว่าแหละ ถามว่าอร่อยกว่านี้ไหมก็อร่อยกว่าแต่อันนี้มันกินได้เยอะกว่า เออมันกินได้เยอะกว่าแต่อันเนี้ยพอมันกินได้สองสามชิ้นสี่ห้าชิ้นแรกเนี่ยโอเคมันอร่อยแต่พอกินไปเรื่อยๆมันหวานเลี่ยนเกิน เออมันก็เลยกินได้ปริมาณน้อยแต่อันนี้มันกินได้ปริมาณเยอะกว่ามันก็เลยให้อันนี้อันดับสองอันนี้เลยอันดับสามอ่าถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะเออก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
อือ
อืมก็โดยรวมประมาณนี้ครับ
โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ให้หนูด้านล่างด้วยนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย